สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยากจะนำนะคะรูปแบบที่จับสังเกตเลขนะคะ เลขเบิ้ลกับเลขหามนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะเข้ามาบ่อยนะคะ แต่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเอาเลขไหนมาใช้หลังจากนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านลองสังเกตไปพร้อมๆกันนะ อันนี้นะคะจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ สามารถจะทำเงินได้นะคะ แต่โอกาสพลาดโอกาสหลุด ก็ให้ทุกท่านนะคะ เผื่อใจเอาไว้ทุกๆครั้งนะคะ อ่า เราจะนำนะคะตัวเลขที่อยู่ระหว่างเบิ้ลกับหามนะคะ จะใช้สองตัวนะคะมาเสียวกันเนาะ ดูว่าเลขที่เราจะนำมาใช้เนี่ย มันเสียวสมชื่อหรือเปล่านะคะ อันนี้คือแปดนะคะ เราจะใช้แปดที่อยู่ระหว่างเบิ้ลหรือหามนะคะ บวกหนึ่ง แล้วเราก็จะใช้แปดแล้วก็บวกหนึ่งเป็นเก้า แปดเก้านะคะ รูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ นี่เก้าเข้านะคะ อันนี้คือเราขอยกรอบที่แปดนะคะ วันที่สี่นะคะ ต่อมาจะเห็นว่าเก้านะคะ เลขเก้าเข้ารอบที่เก้า ต่อมารอบที่สิบนะคะ จะเห็นว่ามีเบิ้ล สามสามหนึ่ง นะคะ เราเอาหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งเป็นสอง ใช้หนึ่งกับสองในการรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ เด้งนะคะ อันนี้เด้งเด้ง ต่อมานะคะ เราก็จะลองดูรอบที่สิบห้าไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เราจะใช้แปดกับเก้านะคะ รูดแปดเข้านะคะ ต่อมารอบที่ยี่สิบ สามสามเก้านะคะ เราจะใช้เลขเก้าบวกหนึ่งเป็นเก้าศูนย์ เก้าเข้า อันนี้ก็เด้งนะคะ ต่อมานะคะ รอบนี้ออกตองใช่ไหมคะ ทุกท่านนะคะจะใช้เลขเก้าลองดูนะคะ ว่าแล้วแต่ทุกท่านนะคะจะนำไปปรับใช้นะคะ อันนี้เราจะทำให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ กรณีที่เราจะใช้เลขที่อยู่ใกล้เบิ้ลที่เราบอกเนาะ อ่า ก็เป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ก็ได้เก้าศูนย์นะคะ หรือท่านใดนะคะอาจจะใช้เลขที่มันต่างกับเลขตองหรือเลขเบิ้ล นะคะ ก็หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ใช้หกเจ็ดนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครใช้เก้าศูนย์ นะคะ ก็จะเด้งนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะใช้หกเจ็ด อันนี้ก็เข้านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ในการจับสังเกตเลขเบิ้ลกับหามนะคะ เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างของวันนี้นะคะ วันที่ห้า ว่ารูปแบบที่เรานำเสนอนะคะ ยังเข้าอยู่ไหม นะคะ รอบที่สามนะคะ หกหกหนึ่งนะคะ แล้วก็สองเจ็ด เราจะใช้ตัวนี้นะคะ หนึ่งบวกกับหนึ่งนะคะ จะได้สอง รูด สิบเก้าประตู บนล่างนะคะ อย่าลืม เดี๋ยวรอบที่สี่เราดูซิว่าเลขที่ออก แปด แปด เจ็ด แล้วก็ แปด สอง เข้าไหมคะ เราได้หนึ่งกับสองเนาะ สองเข้านะคะ ต่อมานะคะจะเห็นว่ารอบที่สี่มีเลขเจ็ดนะคะ เราก็จะใช้เจ็ดบวกกับหนึ่งเท่ากับแปดนะคะ เลขที่เราจะนำมาใช้ก็คือ เจ็ด แปด รอบที่ห้าดูสิคะว่าเลขเข้าไหมเอ่ย ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ดเข้านะคะ อ่า เดี๋ยวต่อมาเราก็จะลองดูไปอีกนะคะ เจ็ดบวกกับหนึ่งเท่ากับแปด ก็ได้เจ็ด แปดเหมือนเดิมเนาะ รอบที่หกเข้าอยู่ไหม สาม เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ว้าว เด้งนะคะ เด้ง บนล่าง เดี๋ยวเราก็จะลองยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูรอบที่เจ็ดนะคะ เลขที่ออกนะคะ รอบที่เจ็ดมันออกแปดศูนย์แปดเนาะ แล้วก็สี่เก้า เราลองนำศูนย์นะคะ ศูนย์บวกกับหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง เลขที่เราจะใช้ก็คือศูนย์นะคะ ตัวนี้กับหนึ่งนี้นะ รูดสิบเก้าประตู เดี๋ยวดูรอบที่แปดนะคะ เลขที่ออกคือเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าสี่ มีไหมคะ ถูกนะคะ ต่อมาก็จะลองยกรอบที่สิบสองนะคะ เลขที่ออกก็คือ สาม สี่ สี่ เราใช้สามนะคะ สามนะคะ บวกกับหนึ่ง ก็ได้เท่ากับสี่ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ สาม สี่ รูดนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบที่สิบสาม เลขยังเข้าอยู่ไหม สอง ห้า เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สี่ นะคะ ว้าว ก็ถือว่ารูปแบบนี้ทำเงินได้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ลองจับทางเลขที่เรานำเสนอเนาะ ไปปรับใช้ในวันต่อไปหรือรอบต่อไปดูนะคะ เพราะว่าเบิ้ลหามมันเข้ามาบ่อยนะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ เอาตัวที่อยู่ระหว่างเบิ้ลกับหามนะคะ มาบวกหนึ่งเนาะ แล้วก็ใช้ตัวเดิมรูดสิบเก้าประตูนะคะ ทุกๆครั้งในการทำเงินนะคะ อยากให้ทุกท่านมีสตินะคะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดก็หยุดพัก วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกันเข้ามา ขอให้โชคดีมีเงินทุกๆรอบ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ